สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เหนื่อยทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านกวาดใบไม้เหนื่อย อ่ะร้องเพลงให้ฟังนิดนึงก่อนที่จะรับชมคลิป เอ๊ะ อ๋อ <laughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาหาหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอี เหนื่อยหอบ วันนี้เราตัดสินใจถอน ถอนครับถอน ท่านประธานครับถอนกรุณาถอนครับถอน ไม่รอแล้วนะ ดูดิเราซื้อคือเราปลูกแน่นไปไง เห็นปะ เขาก็จะหัวตะมุตะมิเห็นไหม เนี่ย แครอทกลายเอ่อแครอทหัวใหญ่ๆกลายเป็นแครอทจิ๋ว นี่เดี๋ยวเราก็จะเอานี่นี่ใบเขาเนี่ยมีเพื่อนบอกว่าเอาไปใส่ เอ่อซอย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 ใส่ ไข่เจียวได้เลยนะ เออ อันนี้ก็คงจะไปกินกับ เอ่อส้มตำซุปหน่อไม้ลาบน้ำตก ยำต่างๆอะไรเงี้ย แบ่งกระต่ายกินบ้างนิดๆหน่อยๆเฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ปลูกใหม่ เดี๋ยวปลูกใหม่เนาะ เพราะว่า เราปลูกแน่นกันเกินไปเพราะ ด้วยความเสียดายไง พอเราเสียดายใช่ป่ะเราก็ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเขาเลยแน่นไงในกระถางหม่องมะนาวเนี่ย เนี่ยอยู่ในหม่องมะนาวเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เก็บ ไปกินแล้วก็ เดี๋ยวจัดการ โรยผักอย่างอื่นแทน หนุกดี <laughs> อุ้ย ปลูกผักก็อย่างนี้แหละ ด้วยความเสียดาย เสียดายจริงๆ เห็นไหม ไม่งั้นอ่ะถ้าเราแยกนะเราจะได้ต้นใหญ่กินแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ถอนหมดแล้ว นี่ มองนี่ก็มีผักเป็ดญี่ปุ่น แล้วก็ อันนี้เก็บไปให้แม่ผัด ผักบุ้งเรียบร้อย นี่ ยอด เนี่ย ใบเขาเนี่ย เดี๋ยวไป ซอยซอยกินกับไข่เจียว ซอยซอยใส่ไข่เจียวไม่ใช่กินกับไข่เจียว โอ้เสียดายจัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แม่ไป ตัดตัดให้เรา เป็นไงจะมะนาวมะนาวพวงมะนาวถ้าน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา เห็นไหม มะนาวแป้นดกพิเศษ ทั้งหมด มองเนี่ยเนี่ยกระถางทุกกระถางนะวางอยู่บนพื้นปูนนะเนี่ย พื้นปูนไม่มี ไม่มี ไม่มี ช่องว่างที่จะให้รากมะนาวลงไปได้เลยเนี่ย แต่เราสามารถปลูกได้ กระถางพวกนี้ไม่มีเอ่อก้นนะมันเป็นวงบ่อๆกลวงๆเลยนะ แล้วเราก็เอามะพร้าวสับเนี่ยมาวางเอ่อมารอง กระถางไว้ มะพร้าวสับอีกหน่อยเขาก็จะ เอ่อย่อยสลายไปใช่ไหม แต่ทีนี้เราคอยเติมมะพร้าวสับลงไปเรื่อยๆไม่เป็นไร แล้วก็เรามีพวกน้ำหมักต่างๆที่จะทำให้ดินเขาร่วนซุยไง เพราะฉะนั้นคนที่ปลูก ต้นไม้พืชผักในกระถางวางบนพื้นปูนเนี่ย จะมีวิธีการทำให้ดินร่วนซุย โดยการใช้น้ำหมักต่างๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำให้ดินร่วนซุย น้ำหมักจากเศษอาหารน้ำหมักปุ๋ยคอกน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เกี่ยวกับ อาหารบำรุงต้นไม้เขาสามารถทำให้ ดินร่วนซุยได้เพราะฉะนั้น ต้นไม้สามารถจะเจริญเติบโตงอกงามได้ในกระถางที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ อาจารย์เอ๋หน่อยสิไหนจะซีโอ้ย ได้ข่าวว่าเธอ มีวิตามินซีเยอะ ใช่ไหมชะพลูชะพลูป้องกันโควิดได้ดีนี่ โอเคเลยเอ้ยเดี๋ยว เลื่อยไปหน่อยสิ เนี่ยโรยอะไรมั่งไม่รู้จำไม่ได้นะโรยผักโรยนู่นโรยนี่ไว้ นี่ โรย กวางตงกวางตุ้ง นี่เก็บผัก กาด นี่เก็บสลัด เอ่อผักอะไรจำไม่ได้ สลัดแก้วใช่ไหม ผักกาดแก้วเออ อันนี้ก็โรยไว้ ไว้หล่นหล่นหล่นอย่าหล่นสิเธอ อึ๊บ เนี่ยโรยไว้ เดี๋ยวก็ได้กิน เฮ้ย เอาเนอะ มีอะไรมีผักอะไรที่มันขึ้นง่ายๆโตง่ายๆโรยๆไว้เดี๋ยวเราก็ได้กิน นี่เดี๋ยวเราอาจจะเอาผัก ผักอะไรดี นึกไม่ออก มาสาๆโรยๆไว้พวกผักกาดขาวผักคะน้าอะไรก็แล้วแต่โรยๆไว้ เดี๋ยวก็ขึ้น เราเป็นคนชอบปลูกผักแบบโรยๆนะ มีเมล็ดพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ก็โรยอย่างเดียวเลย กะว่าเออ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเขาก็ขึ้นมาให้เรากิน อันนี้เอาออก บังบังบัง ขึ้นมาแล้วน่ะนี่ ที่โรยไว้เนี่ย คะน้าผักกาดกวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่เอามาโรยไว้ให้หมด อ่ะ เดี๋ยวไปให้แม่เก็บให้หน่อยอุ้ย ให้แม่จัดการเห็นไหมเอามาโรยโรยไว้เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวรื้อตรงนี้เดี๋ยวเก็บผักไปกินก่อน แล้วก็ โรย โรยผัก ที่ขึ้นง่ายๆ ผักไอเป็ดญี่ปุ่นเนี่ย โตง่ายนะขยายพันธุ์เร็วด้วยอยากให้ทุกคนปลูกจังเลยผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ย ผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยเขาตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลยนะ ติดง่ายโตเร็วด้วย ที่สำคัญนะอร่อย เอาไปต้มจืดยิ่งอร่อยเราชอบเอาไปใส่มาม่า ผัดกับเอ่อผัดกับ ไข่ก็ได้นะ ใส่ไข่ก็ได้ใส่ไข่เจียว ต้มจืดใส่สลัด สลัด นี่ก็เหมือนกันนี่น่าจะเป็นเอ่อ สลัดที่เราโรยไว้นะ คิดว่า ถ้าเราจำไม่ผิด เลยโรยไว้แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นจะโตหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยู่ใต้ต้น มะนาว เนี่ย ไม่แน่ใจ นี่ ผักกาด เดี๋ยวรอให้เขาติดลูกก่อน ไม่รู้อะไร ไม่แน่ใจว่าอะไร โรยไปทั่วโรยแล้วก็ลืมจำอะไรไม่ได้ด้วย อันนี้กล้วยหน้าของบักหนุ่ย บักหนุ่ยเพื่อนเรา สมัยเรียนมัธยม จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เพราะเราไม่ได้ใส่ใจเลยนะเรากะว่าจะเวนคืนที่ดิน จะเอากระถางเนี่ยปลูกผัก เพราะว่ามีแดดโดนแดดตรงนี้โดนแดด คิดว่านะ จะเอาตรงเนี้ยปลูกผัก เดี๋ยวรอก่อนรอรอดูหน่อยสิ เนี่ย เสียดาย ตอนที่ปลูกอยู่ก่อนที่จัดสวนนะเขาโตดีมากเลยเนี่ย เสียดายมากๆเลย พอจัดสวนแล้วย้ายเข้ามาด้วย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้กิน แต่ก็ไม่ได้กิน รากไปไหนไม่ได้ คะน้าเม็กซิโก อันนี้เราเราไม่ได้ ค่อยรดน้ำนะ เรากะว่าจะให้ดินเขายุบ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ปลูกทุกอย่างที่กินได้เด้อ ไม่ว่าจะเป็นมีวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เรายังพอมีกินนะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ให้หมด ทุกอย่างที่กินได้ ทุกอย่างที่กินได้อะ ปลูกให้หมด ดอกมงดอกไม้เขาทำให้เราดูสดชื่นนะ แต่เขากินไม่ได้นะ บางชนิดกินไม่ได้ บางชนิดกินได้นะ เอาปลูกดอกไม้ที่มันกินได้กัน หรือต้นอะไรก็ได้ที่กินได้ก่อนตอนนี้ พืชมงคลคนอะไรกินไม่ได้ หยุดปลูกไปก่อน หาปลูกที่มันกินได้เด้อ ไปละ เดี๋ยวเอาให้แม่ก่อน เฮ้ ทำงานทำการ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะจ๊ะ เราจูงมือผ่านกันไปได้อยู่แล้ว สบายมาก ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วยทุกๆคน พวกเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ก็อย่าท้อ ทำไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ แค่นี้นะ